วันนี้เรามาทานมะเขือเทศเพื่อสุขภาพนะครับ ใครที่เป็นหวัดอยู่ตอนนี้ก็ขอให้หายไวๆนะครับ อย่าลืมกินผักและผลไม้ให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ
สวัสดีครับพี่โอครับ
วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรครับมากินข้าวอย่างเดียวครับเพราะอาหารที่นี่อร่อยมาก
เอามากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยว
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวกลับมาละ
กลับแล้ว
ใช่ครับผมฝากท้องที่นี่อย่างเดียว
อีก
ผัดพี่แอนครับ
พี่แอน น่าจะเหนื่อย เมื่อวานนี้งานปาร์ตี้ครับ
เห็นว่าไปหัวหินมาแล้ว
แอนน่ะสิแต่แอน ไปเจออะไรมาหรือเปล่า จริงไม่ใช่เจอหรอกจริงต้องขอบคุณน้องจ้ำ Color Peach นะครับแนะนำให้ใช้เนี้ย เดี๋ยวเพิ่งรู้ว่ามันมี ลิปสำหรับผู้ชาย ปกติไม่เคยใช้ลิปเท่าไหร่นะฮะแต่นี่เป็นลิปมันเนาะใช่ไหมครับเป็นลิปมันซึ่ง ทาปุ๊บเป็น
มันจบ
มีประกายขึ้นมาทันทีชีวิตมีออร่าขึ้นมาทันทีเลยฮะคุณจ้ำ Color Peach เนี่ยแล้วคุณพิมพ์อีกคนนึงสองคนช่วยกันทำมาหากินนะครับสองคนนี้นะครับ
พี่อาร์ตมีด้วยไหมครับพี่อาร์ต
อุ้ยพี่ผมว่าปากพี่สวยอยู่แล้วนะไม่ต้องทา
ต้องใช้เหรอลองดูก่อนสิลองดูก่อน
แหม ผมมี
เอาเกี่ยวกับตัวเองครับโชว์
นี่เอาแท่งของพี่โอไปหรือเปล่าเอ้าไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อนี่พกไว้ตั้งนานแล้วของพี่จ้ำมีไหมอ่ะพี่จ้ำมีไหมครับ
เดี๋ยวผมดูกันนะ
นี่โอ้
ของพี่โอแหละ
ไม่เหมือนกันนะไม่ใช่เอาพี่ไปนะเฮ้ยเอาพี่อยู่นี่ผมนึกว่าเอาพี่ไปพี่ก็มีเหมือนกัน
โอ้โห
อยู่
มีนี่
ของผมอันนี้ของผมไม่เกี่ยวกันเห็นไหม
โอ้โห
นี่เป็น อะไรนะยี่ห้ออะไรครับยี่ห้ออะไร
Into It ครับ
รุ่น 4UNG
4UNG
รุ่น 4UNG ไม่ใช่
จะบอกให้ว่าอันนี้เรายังไม่ได้สปอนเซอร์ครับ Into It เห็นแล้วสปอนเซอร์พวกเราได้นะครับ
รีบมาเลยนะ
รีบมานะครับผม
ขอให้กลับมาเหมือนเดิมให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ได้รักกันอีกครั้ง ขอให้เธอช่วยฉันที ให้กลับมาตรงนี้ก่อน กลับมาเพื่อคืนใจให้กับฉัน
เพิ่งเอาหน้ามารูปมาใส่
จะบอกว่าทรงเดียวกับลูกพี่เลย
สวัสดีครับ
ผมขึ้นไปชั้น3เขาบอกว่า อยู่ชั้น1
ใช่
ผมก็เดินลงไปชั้น1
ครับ
เขาบอกอยู่ชั้น2คือไม่ใช่ลิฟต์ด้วย
นี่ออกกำลังกาย
ผอมไหมฮะ
โชว์ว่าแข็งแรงโชว์
เปล่าโชว์โง่เลยครับ หลงเลยครับผม
เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ความอ้างว้างเดียวดายคอยตอกย้ำอยู่เสมอ เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำ
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้ว่ารักเธอมากเท่าไร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานเธอสวยและดีพร้อมกว่าใครคนไหนที่เจอ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆ
พี่
See you
โอเค
สหาย 4UNG ครับ
มีเธอ
สุดยอด เจ๋ง
สุดยอด
สดเน้นสดเน้น feel แล้วก็เพราะมากด้วยครับเดี๋ยวรอฟังนะเพลงนี้นะส่วนเราไปก่อนนะครั
สวัสดีครับ
บ
ชนแก้ว
สวัสดีครับ
ไปไหน
แล้วปลูกครับผม
อ๋อโอเค
รอฟังด้วยนะครับเพลง Write Love หรือว่าเขียนรักนะครับผมแล้วเจอกัน
โอ้โห
4UNG ครับบ๊ายบาย
ครับผมเดินออกนู้นเลย ออกนู้นเลยไป
ออกไหนอ่ะ
เออ
อันนี้ยังไม่ใช่ผม
I wanna write, I wanna write, I wanna love, I wanna love, I wanna write, I wanna write, I wanna love.